วันพุธที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางอภัสราชุมทอง จัดหางานจังหวัดสุรินทร์ และเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประกอบด้วย ตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสุรินทร์ สาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานประกอบการและแรงงานต่างด้าว ในพื้นที่อำเภอเมืองสุรินทร์จำนวน สาม แห่ง ผลการตรวจสอบ พบแรงงานต่างด้าวสัญชาติกัมพูชาจำนวน สาม คน เพศชาย สอง คน เพศหญิง หนึ่ง คน ไม่พบการกระทำความผิด ตามพระราชกำหนดการบริหารการจัดการการทำงานของคนต่างด้าว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่อย่างใด และเจ้าหน้าที่ได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับมาตรการด้านสาธารณสุข ในการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และโรคพิษสุนัขบ้าในสถานประกอบการอย่างเคร่งครัด ติดต่อสอบถามรายละเอียดการจ้างแรงงานต่างด้าวได้ที่ สำนักงานจัดหางานจังหวัดสุรินทร์ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สี่ ห้า หนึ่ง สาม สอง สอง สาม